บอกมึงมาทำสิพี่ว่าไม่ได้แล้ว
ยึกยักยึกยักอะ
ออกไปสิ เออ เคเค โอเค อ่ะนั่นล่ะ โอเค สวยงามนะคะสวยงาม เลยนะคะอ่ะ มาดูแผ่นต่อไป นะคะ
เหี้ยวามาสิวะมาช่วยกูสิวะ
ว่ามา มึงนั่งเฉยมึงมาช่วยเขายกก่อน
มีเสียง มีเสียง
มายกช่วงข้างอ่ะช่วงกลางอ่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นไงที่เหลือเป็นไงที่เหลือสวยๆเลย นี่นะคะ ไปเอาอันนั้นออกให้พี่นี่หน่อยดิไอ้ผ้า เออเอาผ้าออกสิ โอเค อ่ะแผ่นไหนทีนี้ แผ่นนี้ใช่ไหมวะสิบห้าสิบห้าสิบหกเนี่ยนะโอเค แผ่นนี้สวยๆเลย
ถอยถอยเพิ่ง นี่มายกเนี่ย
แน็กอยู่กลางสิแน็กอยู่กลาง เออ อยู่กลางจับไว้เออโอเค โอเค เอา เออต้องอย่างนี้สิอีกนิดนึงปี๊ดโอเค
อย่าเพิ่งตีให้กูลากมาก่อน ปล่อย
อ่ะสวยๆเลยนะคะนี่สวยๆอ่ะมาดูอีกแผ่นหนึ่งเป็นไง สวยงามหมดนะคะลูกค้านะ
ยกดิ
สวยงามหมดทุกแผ่นเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยงามทุกแผ่นเลยโอเค อ่า โอเค
ยกนี่นะ
นี่นะคะสวยๆเลยนะคะนู่นนะคะ เป็นไงสวยๆงามๆเลยนะคะอ่ะ มาดูอีกแผ่นหนึ่ง สวยงามเลยอีกแผ่นหนึ่ง อ่ะ โอเค จะเหลืออีกสามแผ่นนะคะลูกค้า สามแผ่นนี้แล้วก็มาแผ่นนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ หน้าสิบสี่นะคะลูกค้านี่นะคะสวยๆเลย อ่าที่กำลังตัดหัวจะอยู่ที่หน้าสิบห้านะคะลูกค้าหน้าสิบหกมั้ง หน้าสิบห้านะคะ อ่า เป็นไง หน้าสิบห้าสวยๆเลยนะคะ มาจัดเข้าตรงกันสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไม้สวยๆจาก อ่า นิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า จัดกันไปเลยนะคะ สิบห้าแผ่นนะคะ แสนสองนะลูกค้านะ จัดกันไปเลย พร้อมส่งฟรีด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้พร้อมส่งฟรีเลยนะคะ ลูกค้า มา เรามาจัดกันแบบพร้อมส่งฟรีสำหรับมะค่าโมงชุดนี้นะคะ สิบห้าแผ่นนะคะ สิบห้าแผ่นแสนสองนะคะ มา มาจัดส่งฟรีเลย อ่ะ แล้วทำไมชุดนี้ทำไมเข้าไม่ไหวกันแล้ว หิวน้ำไง
ติดตะปูพี่
ติดตะปู
ดันไปไปสองแผ่น
ตะปูมันไปไหนมาอยู่ได้ไง ถอนไม่หมด ตายแล้วค่ะ <laughs> โอเค
ได้เนาะ
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ทีมงานนิชาคาไม้ แรงดีนะคะ ไม่มีตกนะคะลูกค้านะ
ดันเข้าไปเสมอแผ่นที่สองเลยดันออกมาเออ
อ้าว แผ่นที่สองไปอีกแล้ว
เอาดันมาสองแผ่นเลย